ลูกค้าหลายท่านอาจไม่ทราบว่าโทนสีของผ้าม่านมีผลต่อความทึบแสง ลูกค้าอาจจะเข้าใจว่าผ้าม่านเนื้อเดียวกัน ความทึบแสงจะต้องเท่ากัน แต่ความเป็นจริงแล้วหวานบอกเลยว่าไม่จริงเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้หวานจะมาทดสอบให้ดูว่าเนื้อผ้าเดียวกันนะคะ ระหว่างสีเข้มกับสีอ่อนเนี่ยความทึบแสงแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ วันนี้จะทดสอบโดยการใช้แฟลชนะคะ อันนี้นะคะนี่คือแฟลชนะคะ เดี๋ยวหวานจะมาลองด้วย ตัวนี้จะเป็นผ้าไหมเกาหลีนะคะซึ่งอันนี้เป็นโทนสีอ่อนนะคะ เป็นโทนสีเทาอ่อนนะคะดูนะคะ นี่คือแสงที่ได้นะคะ อันนี้คือสีเทาเบอร์1เลยค่ะ สีเทาเบอร์2ดีขึ้นมานิดนึงค่ะ เบอร์3นะคะเริ่มมีความทึบขึ้นนะคะ มาไล่มาดูเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ยิ่งสีเข้มนะคะ ความทึบแสงยิ่งเยอะขึ้น เห็นไหมคะงั้นเราย้อนกลับมาดูฝั่งนี้นะคะ เป็นโทนสีครีมนะคะ ฝั่งนี้ลองดูนะคะดูสิคะ คือถ้าสีครีมเนี่ยแสงจะแบบทึบแสงได้แค่ประมาณ 80 เท่านั้นลองดูสีน้ำตาลเลยแล้วกันนะคะ โอ้โห 100% ไปเลยจ้า นี่ดูค่ะ คือมืดไปเลยนะคะ อันนี้นะคะ เหมาะมากสำหรับห้องนอนเนาะ หวานบอกเลยว่าถ้าเป็นโทนสีอ่อนนะคะ อย่างที่หวานให้ดูก็คือไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมหรือผ้าใดๆนะคะ ถ้าเป็นโทนสีอ่อนเนี่ยเหมาะสำหรับห้องรับแขกนะคะ โถงบันได โถงนั่งเล่นที่เราแบบต้องการความทึบแสงแค่เบาๆ สบายๆ ไม่ทึบมากจนเกินไปเนาะ แต่ถ้าเป็นห้องนอนนะคะ ก็แนะนำเป็นโทนสีเข้มได้เลยค่ะ ทึบแสงแบบ 90-100% ไปเลยนะคะ เพื่อการหลับนอนที่สบายค่ะ หลับแบบไม่ต้องตื่นเลยนะคะ ก็คือเช้าก็ยังมืดอยู่นะ อันนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ตามความชอบตามการใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านได้เลยค่ะ วันนี้หวานก็ฝากเรื่องของเนื้อผ้าโทนสีผ้าและความทึบแสงไว้ประมาณนี้นะคะ